น้องสาว จ้ะแม่ ตอนนี้พ่อของเจ้าน่ะก็ไปยัง
ไม่รู้ว่าจะที่นี่หรือเปล่า
ที่เมืองหลวงทำราชการ ป่านนี้ยังไม่กลับมาเลย นั่นน่ะสิจ้ะ ลูกศิษย์ลูกหาก็ไม่ย้อนคืนกลับมาหาแม่ครูเลยสักคนหนึ่ง
ขอโทษนะครับ อยากจะรู้ว่าณสถานที่นี้ ใช่สำนักดาบ ของราชครูนรธาหรือเปล่า
สักครู่นะจ๊ะ
ขอบคุณครับ
ณสถานที่แห่งนี้ คือสำนักดาบของราชครูนรธาจ้ะ
ถ้าอย่างนั้นก่อนจะพูดคุยกัน ข้าพเจ้า ขอแนะนำตัวให้ได้รู้จัก เรา ในนามราชบุตรรามิน พระอนุชา ของท่านพี่เดมังยี
เชิญประทับก่อนเพคะ หม่อมฉันมีนามว่ามะคิน เป็นเมียของราชคุณนรธาเพคะ
มคิน ด้วยการนี้ ข้าพเจ้ารามิน ตกที่นั่งลำบาก อยากจะมาขอความช่วยเหลือ
พระองค์ท่านอยากจะขอความช่วยเหลืออะไร
มคินรู้จัก เด็กหนุ่มที่ชื่อว่ามังรายหรือไม่
มังราย หม่อมฉันรู้จักดีเพคะ เพราะว่ามังรายเนี่ย เป็นศิษย์เอกอยู่สำนักดาบแห่งนี้เพคะ
มังรายนะ บัดนี้ คิดคดทรยศ เป็นกบฏ ยึดรัตนบัลลังก์ของเรารามิน แย่งเมียรักของเรา เรไตยอ มีหนำซ้ำ ยังให้ราชทูต ประหัตประหารชีวิตข้า แต่บุญข้ายังมี ราชทูตทำไม่ได้ จึงปล่อยข้ามา แล้วให้หนีมาที่นี่ณดงกระเหรี่ยงแห่งนี้ไงเล่า
หม่อมฉันไม่อยากจะเชื่อ ว่ามังรายจะมีจิตใจที่โหดเหี้ยมอย่างนี้ พระองค์ท่านเพคะ หากพระองค์ท่านอยู่ที่นี่รับรองได้ว่าจะปลอดภัยแน่นอน
ปลอดภัย แล้วข้าพเจ้าต้องทำอย่างไรต่อเล่า
แต่ว่าฟังหม่อมฉันนะเพคะ
ขอบคุณเจ้าของรางวัลด้วยนะครับที่ให้กับ นางเอกภัคจิรานะครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ถ้าหากราชบุตรอยากจะอยู่ที่สำนักดาบแห่งนี้ พระองค์ท่านก็ต้องมีฝีไม้ลายมือที่แข็งแกร่งกว่านี้ เพราะหากว่าศัตรูตามมารอบทำร้ายอีก พระองค์ท่านจะได้มีวิชาที่ติดตัว ให้แข็งแกร่งมากขึ้นเพคะ
แล้วใครเล่า จะเป็นผู้ฝึกสอนให้กับข้า
ตอนนี้ ก็คงจะมีแต่ตองสาบุตรสาวของหม่อมฉัน ตองสาเติบโตณสำนักดาบถึงจะเป็นหญิง แต่ฝีมือก็ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่าชายใดเลย
ตองสา
เพคะ
ผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะ
หม่อมฉันเองเพคะ
ตัวเล็กแค่นี้จะสอนได้หรือแม่ครู
พระองค์ท่าน
อย่าดูถูกแม่ครูนะเพคะ
เห็นตัวเล็กๆอย่างเงี้ยเล็กพริกขี้หนูนะเพคะ ลองสักนิดนึงแล้วพระองค์ท่านจะรู้นะ
แม่ครู ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ
ยินดีเลยเพคะแต่ขอบอกก่อนนะว่าแม่ครูคนนี้ดุมากเลยถ้าหากว่า เด็กคนไหนนักเรียนคนไหนเนี่ย ไม่เชื่อฟังหรือไม่ตั้งใจซ้อมแล้วก็แม่ครูคนนี้จะหยิกให้เนื้อเขียวเลย
ดุซะด้วยถ้าอย่างนั้น มาทดสอบฝีมือกันหน่อย
ตองสาลูก เบาๆมือหน่อยนะลูกนะ
นี่เธอช่างสวย น่า ดู โอ้ แม่ครู ได้
เราเห็นพ่อหนุ่ม คนนี้ กลัวว่า
ครูสวยซะด้วย
จะมี ปัญหา มาเจอ ลูกศิษย์หน้า อ่อน วันนี้ จะสอน ที่เด็ด
เชิญครูมาสอน พิเศษ อยากรู้ เรื่องเพศศึกษา เธอช่างสวยถูก บุคลิก จะให้สอนแบบพลิก ตำรา
ตั้งใจซ้อมนะเพคะ
ได้เลย
ตองสาเบามือหน่อยนะลูกนะ
นั่นข้างบน ข้างบนไง เดี๋ยวอะไรด้วย ไม่ระวังตัวเอง
เจ้าเล่ห์นะ
ดูอะไรเนี่ย ก็เผลอเองนะ ขโมยไง ขโมยเฮ้ย
เป็นไงบ้างไหมคะ เจ็บมาก
ไม่เป็นไรตาม